นี่มา เอาไม้กวาดไปให้แม่เอาไม้กวาดไปให้แม่ก่อน
ไปเอามาอีกยังไม่จบเอามาให้หมดเอามาให้หมดมีกี่อันป้า ป้าซื้อมากี่อันไปเอามาอีกป้าซื้อมากี่อันเอาชามเพิ่งเอา ชามอย่าเพิ่งชามคืนแม่มาก่อนไปเอามาอีก นี่เอาอีกอันนึงอีกอันนึงเอามาอีกอันนึง เก่งมากเก่งมากโอ้ยเหินแล้วเหินแล้วโอ้โห โอ้โห นี่ยังไม่หมดหนู เอามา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  โอ้ยเก่ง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 โอ้ย ให้รางวัลแล้วโอเคโอเค อ่ะนั่งลงโอ้โหใช้ได้ใช้คล่องโอ้ยขอบคุณค่ะ ไปดูที่ลุงเล็กเขาทำอะไรอ่ะ นู่นไม่ต้องมาถ่ายขนมแม่ อะไรวะให้ไปดูลุงเล็กทำอะไรแค่เนี้ยเอาชามไปให้ลุงเล็กด้วย เอาชามไปหาลุงเล็กก่อน เอาชามไปหาลุงเล็กนะ ที่เห็นไหมความที่มันอยากกินขนมมันทำได้ทุกอย่างเลย